สวัสดีจ้า อยู่กับข้าวสวยนะฮะ ตอนนี้ข้าวอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
Come and set and check, so relax yourself, I let the sugar low flow. Yeah, yeah. Come and set and check, so relax yourself, I let the sugar low flow.
ข้าวกำลังจะไปเที่ยว Disney ไฮโอ้ย Disney ไฮ ข้าวกำลังจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้ทุกคนเข้ามาทำงานนะฮะ แล้วก็มีเวลาว่างหนึ่งวันเดี๋ยวเราก็จะออกไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กัน ครั้งนี้นะฮะข้าวทำการจองตั๋วดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ผ่านแอป เค เค Day นะฮะ แล้วก็จะได้อีเมลมาเป็น voucher หน้าตาแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วต้องไปแลก ticket อะไรยังไงที่ไหน ซึ่งครั้งนี้ข้าวจะไม่ได้ซื้อ Express Pass อะไรเลย ก็คือจะไปเล่นแค่บางเครื่องเล่นก็คือต่อคิวเล่นเครื่องเล่น แล้วก็หลักๆก็ไปถ่ายรูปแล้วก็รอดูพลุในตอนเย็นแค่นั้น แล้วก็การเดินทางเราจะใช้ Apple Maps ก็คือแผนที่ของ iPhone นะทุกคน ซึ่งมันจะมีบอกการเดินทางสายรถไฟด้วย ซึ่ง Google Maps ที่นี่จะใช้ไม่ได้เหมือนจะนำทางในการเดินได้ แต่ว่านำทางด้วยขนส่งสาธารณะไม่โชว์ไม่ขึ้น ขนาดนำทางโดยรถก็จะไม่ขึ้นว่าเส้นทางการจราจรมันติดขัดแค่ไหน ก็คือใช้ Apple Map ของ iPhone ดีที่สุดที่เซี่ยงไฮ้นะจ๊ะ เรามาเริ่มต้นกันที่สถานีรถไฟ Line Number One นะฮะเป็นลายสีแดง ซึ่งอยู่ใกล้โรงแรมข้าวที่สุด เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ลายสิบเอ็ด เพื่อไปยังดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาซื้อ ticket กันก่อนนะทุกคน มันจะมีตู้นี้ซึ่งมีสัญลักษณ์นะฮะ Alipay ยี่สิบหยวนเลยนะ นี่จ่ายด้วย Alipay ได้บัตรแล้วครับ บัตรรถไฟฟ้า เติมเงินไป สามสิบ หยวน แล้วก็ค่าบัตร ยี่สิบ หยวนทุกคน คือรถไฟที่เซี่ยงไฮ้ได้แล้ว เรานั่งกันไป สาม สถานี เพื่อไปเปลี่ยนเป็นลายสิบเอ็ด ไปครับอ้าวออกมาที่สถานีซูเจียห้วยนะฮะ แล้วก็เดินตามป้ายลายสิบเอ็ด ไปทุกคน จุดเชื่อมต่อระหว่างสองสถานีอ่ะเดินไกลอยู่นะ สถานีที่เราจะไปนะฮะชื่อ Disney Resort นะ แล้วก็นั่งกันไปยาวๆเลย นู่นสุดสาย ก็ประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงได้ละมั้ง อืม เอาเป็นว่ารีวิวการเดินทางไว้ประมาณเท่านี้ เจอกันที่หน้าดิสนีย์แลนด์ เมื่อกี้แตะบัตรออกมาแล้วมันขึ้นว่าค่าเดินทางสี่หยวนไม่รู้ว่าตอนแตะขาเข้าเสียไปหรือยัง แต่เพิ่งสังเกตเมื่อกี้ แล้วก็ออกมานะฮะ จะมี Family Mart แล้วก็มีเซเว่นนะ ถ้าใครไม่อยากไปต่อแถวซื้อของกินข้างในอ่ะ ตามที่อ่านมาว่ามีราคาสูงเหมือนกัน แล้วก็คิวยาวมาก ทางออกไปดิสนีย์แลนด์ในแผนที่ของ Apple บอกให้เดินตามทางออกสี่ ออกมาฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจทุกคน ฝนตก ปรอยๆนะฮะ เปียกกันหมดเลย
Start the fire.
Trying to find what you like.
เป็นเรื่องน่าเศร้าทุกคนผ่าน Security มาแล้วเขาห้ามมาเอาขาตั้งเข้า ให้เอาไปฝากไว้แล้วก็เสีย สิบ หยวนนะฮะ แล้วเราจะถ่ายรูปตัวเองยังไง ให้ฝากขาตั้ง แล้วใครจะถ่ายรูปให้เรา โอ้ถ่ายรูปกับปราสาทนะฮะ ใช้แค่พาสปอร์ตในการ ลงทะเบียน แล้วก็ได้ ticket มาเลย ข้างในคนเยอะมากทุกคนเหมือนเขารอจะดูพาเหรดอะไรสักอย่างตรงนี้นะฮะหน้าปราสาทระหว่างนี้เราก็ต้องหนีไปเล่นเครื่องเล่นก่อนละกัน
เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shanghai Disney Resort เพื่อวางแผนในการเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกและสามารถดูตำแหน่งของเราได้แบบเรียลไทม์อีกด้วย
นี่คือเครื่องเล่นที่ข้าวอยากเล่นนะคะเป็นทรอนทุกคนเยอะมากเลยอ่ะน่าจะรอนาน รีบไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าอันนี้เห็นเขียนว่ารอไม่นานส่วนนู้นรอหนึ่งร้อยนาที อ่า
But I, I'm seeing everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I
นี่เก้าสิบนาที ส่วนพวกมีพาสก็ รอแป๊บเดียว ออกมาแล้วทุกคน สนุกนะเครื่องเล่นเนี้ย แต่ว่ารอนานไปหน่อยแต่ว่าถือว่าคุ้มค่าและการรอนะแบบสนุกดีแบบไม่เสียวเกินไป ข้างในตอนที่เล่นเมื่อกี้ก็จะเป็น feel อย่างเงี้ยแต่จะมืดกว่านี้นะฮะจะเป็นแบบว่าไฟไฟแล้วก็มืดๆแล้วก็มีจอกราฟิกต่างๆเหมือนแบบอยู่ในโลกอนาคตโชคดีมากนะเมื่อกี้ตอนเรามารอเราเห็นมันขึ้นว่าร้อยนาทีเราก็เลยไปต่อแถวเราแถวเราเริ่มจากตรงนู้นแต่ตอนนี้ยาวไปถึงไหนตอนไหนเราก็ไม่รู้ ถือว่าทำกันบ้านมาดีนะฮะไปเครื่องเล่นต่อไปกันซึ่งไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีตอนนี้กะว่าจะเล่นให้ได้สักสามเครื่องสำหรับวันนี้แล้วก็จะไปรอดูพลุแล้วก็กลับกันตรงนี้เหมือนเป็น Toy Story Land นะฮะแต่ดูของเล่นเหมือนน่าจะเหมาะกับเด็กๆมากกว่าผ่านเลยแล้วกันโซนนี้มีแต่คนจีนนะฮะสวนสนุกเพื่อคนจีนยังไม่ได้ยินเสียงต่างชาติฝรั่งหรือภาษาอื่นภาษาไทยยังไม่เจอแว่วเข้าหูเลยทุกคน
I was done growing up, had enough of chasing Down the sun, but suddenly.
อันนี้เป็นโซน Frozen ทุกคนแล้วแถวอะยาวตั้งแต่ Toy Story เมื่อกี้มา ขนาดแถว pass เมื่อกี้ยังก็ยังยาวอยู่นะแถวคนที่ซื้อ pass Express มา Winnie the Pooh เห็นในแผนที่ขึ้นว่ารอแค่ เจ็ดสิบ นาที ก็เรามารอกันอีกยาวยิ่งยวดเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดสิบห้า นาที น่าจะไวกว่าเครื่องเล่นเมื่อกี้ ไปต่อคิว Winnie the Pooh มาประมาณ สิบ นาทีทุกคนแล้วก็เปลี่ยนใจไม่เอาแล้ว เพราะว่าเปิดดูรูปในอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบของเล่นเด็กไป ก็เลยเดี๋ยวเอาเวลาไปต่อไอ้ที่มันนานๆแล้วก็น่าจะเสียวดีกว่า อันนี้ขึ้นว่า ร้อยหกสิบ นาทีเลยทุกคน ไม่รู้มันสนุกยังไง อ๋อ เป็น feel นี้เออเขาบอกว่าไอ้ที่เข้าเล่นอันแรกอะเป็นอันที่หวาดเสียวสุดของ Disneyland ที่นี่แล้ว งั้นแสดงว่าอันอื่นก็ไม่หนุกแล้ว ถ้าเกิดอันนั้นเสียวสุดอะอืม เพราะว่าอันนั้นถือว่าเบเบ basic มากเลยนะเรามากันในโซนของ Pirates of the Caribbean นะฮะ โซนนี้ คนบอกว่าให้เล่นอันนี้ก็สนุก ก็เลยมาลองดูว่าคิวไม่ยาวเกินไปด้วย หกสิบ นาที ก็ยาวอยู่ นี่แก๊งนี้แก๊งแบบใช้ pass นะฮะ เดินลัดคิวสุดๆ แถวยาวเหยียดตามเคยนะ วนมาสิบกว่ารอบแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นสักทีไอเครื่องเล่น Pirates of the Caribbean คือส่วนตัวไม่ชอบเลยนะ ต่อแถวยาวแล้วก็ไปเหมือนแบบเหมือนที่ถ่ายให้ดูเหมือนแค่แบบนั่งเรือ แค่นั้นแล้วก็แบบมีจอให้ดู นิดนึงไม่ได้หวาดเสียวอะไร ก็ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็skip ไปเล่นเครื่องเล่นอื่นเลย อันนี้ไม่รู้คืออะไร ไม่มีคนก็เลยเดินเข้ามา เหมือนเป็นให้ถ่ายรูปเรือเล่นมั้ง ไม่มีอะไรเลยทุกคน เป็น feel ให้มาวิ่งเล่นเดินเล่น อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรโอ้ยเข้าไปเพื่อหลบฝนนะฮะ เขียนว่า ร้อยยี่สิบ นาทีทุกคนแต่ว่าข้างนอกไม่มีแถวเลย แสดงว่าข้างในต้องอัดแน่นกันสุดๆไปเลย คือตรงเนี้ยเป็นที่สำหรับรอเพื่อจะไปเล่นเครื่องเล่นนะฮะทุกคนแล้วเขาจะเรียกตามเป็นกลุ่มกลุ่มตอนนี้ของเราเป็นกลุ่มห้าสิบสี่หลังจากรอมาชั่วโมงกว่านะ ถึงคิวสักที แต่ก็ต้องมาต่อแถวตรงนี้อีก เข้ามาก็ต้องมารอคิวข้างในอยู่ดีนะฮะ ผ่านเวิร์กเมื่อกี้เข้ามา ก็ยังต้องมารอข้างในอีกทุกคน นี่สองชั่วโมงกว่าแล้ว ได้เบอร์สามสิบเจ็ดนะฮะ เออมันก็โดยรวมแล้วมันก็สวยสนุกตื่นเต้นดีนะทุกคนก็คุ้มค่ากับการรอไหม ถ้าเกิดชั่วโมงกว่าๆอย่างเงี้ยเออก็ก็รอไหวอยู่นะแต่อันเนี้ย ข้าวเกือบสามชั่วโมง โหแต่มันก็แบบเหมือนเข้าใจทำอ่ะได้ได้ feel ได้บินไปดูแบบอะไรต่างๆ แบบรอบโลกเลยเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้ดูผ่านจออ่ะจอมันละเอียดมากอ่ะดี ก็ควรมานะฮะอันนี้ ออกมาก็ฟ้ามืดแล้วทุกคนหกโมงเย็นนะ วันนี้ฝนตกด้วยไม่รู้คนมันอยู่ไหนกันหมดดูเงียบๆ อาจจะไปจับจองพื้นที่เราดูโชว์กันอยู่ก็ได้ นี่อีเครื่องเล่นนี้ก็น่าสนุกแต่ว่า รอคิวร้อยกว่านาทีเหมือนเดิมไม่ไหวแล้ว เสียบาทสามพันห้านะ เล่นสามเครื่องเล่นทุกคน
Up and hit the road, searching high and low. Never can tell, you never really know.
นี่คือบริเวณที่คนมารอดูพลุนะฮะ พลุเริ่มแสดงสองทุ่มปะ แล้วคนมาตั้งแต่หกโมงอ่ะ นั่งจับจองพื้นที่กันสุดๆเนี่ยระหว่างรอดูพลุทุกคนกลับมาตรงโซนทรอน สวยมากชอบตรงนี้มาก มันเป็น futuristic มากๆทุกคน ตรงแถวแถวทรอนนะฮะ ตรงที่ขายอาหาร มีอาหารให้เลือกเยอะแยะเลย แต่ว่าราคาไม่เบาทุกคน ราคาไม่เล่น แล้วที่นี่ก็คือดีมากนะฮะ ให้ scan to order นะฮะ แล้วก็มายืนสั่งอยู่ตรงนี้ ชอบมากเลยอ่ะ ใช้ Alipay จ่ายได้ทุกอย่าง สังคมไร้เงินสดที่แท้จริงประเทศจีน แต่ว่าเบอร์เกอร์นะฮะ เซตหนึ่งเมื่อกี้โดนไป หกร้อย กว่าบาท ตัดเงินเรียบร้อยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หยวน ก็สมควร หกร้อย บาทอยู่แล้วทุกคน ชิ้นเบอเริ่มเทิม มีเฟรนช์ฟรายมีน้ำ ใหญ่มาก สรุปเปลี่ยนใจทุกคน เห็นว่าคิวไม่ถึง สี่สิบ นาทีก็เลยมาต่อคิว แต่ต่อแถวแป๊บเดียวเอง แล้วก็เดี๋ยว วนไปตรงนู้น ตรงนี้ก็ได้เล่นแล้ว เครื่องเล่นเมื่อกี้คือรอนานมาก แล้วก็เล่นจริงๆ แค่หนึ่งนาทีทุกคน ไม่ทันได้หวาดเสียวเลยเลย เหมือนแบบของเล่นเด็กอะแล้วก็ตอนเล่นไม่ได้สนใจเครื่องเล่นเลยนะ เพราะเขาเริ่มจุดพลุกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้อยากจะมาเล่นอันนี้อีกรอบหนึ่ง ทรอน ชอบที่สุด ใน Disneyland เซี่ยงไฮ้เลยทุกคน ทั้งเครื่องเล่นทั้ง แสงสีต่างๆ อ่ามีฟงมีไฟสวยงาม นึกว่าอยู่ในหนังเรื่องอวตารนะทุกคนสีน้ำเงินปะ เออ รอบนี้รอแค่สามสิบนาทีทุกคน ส่วนมากเครื่องเล่นของที่นี่เขาจะปิดสามทุ่มครึ่งนะทุกคนพลุเล่นสองทุ่มครึ่งเครื่องเล่นปิดสามทุ่มครึ่งโดยประมาณที่อ่านมานะ ก็เข้ามาวนตรงนี้อีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็อ้อมไปวนฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งต้องนั่ง คว่ำหน้าลงแบบนี้เหมือนที่ถ่ายให้เห็นข้างนอก
请尽可能避免阻挡其他游客的视线，并听从现场演职人员指引。
เล่นเครื่องเล่นสุดท้ายเสร็จแล้วทุกคนทรอนเครื่องเล่นโปรดนะฮะแล้วก็ตอนนี้มารอดูพลุอยู่นะเหมือนเหมือนเขาเพิ่งเป็นการแสดงไฟอะไรตรงปราสาทเสร็จนะฮะอืมเดี๋ยวข้าวรอดูพลุเป็นอันสุดท้ายนะฮะก็ที่ได้จบคลิป Disneyland เซี่ยงไฮ้ไว้เท่านี้นะฮะถ้าใครมีเวลานะแนะนำให้มาแต่เช้าเลยเพิ่งข้าวอ่ะมาถึงเนี่ยเที่ยงตรงซึ่งใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมง อยากให้เผื่อเวลาเดินทางไว้เยอะๆ เพราะว่าวันนี้เข้าเล่นได้จริงๆแค่สามเครื่องเล่นนะฮะต่อคิวเครื่องเล่นละสองชั่วโมงทุกคนโดยแบบไม่มีพาร์ทอะไรเลยคือแบบ แล้วตรงกับวันเสาร์ด้วยไงแล้วเวลามันมันใช้เวลานานมากจริงๆก็ถ้าใครไม่ได้อินกับการเล่นเครื่องเล่นเยอะๆก็ไม่ต้องซื้อพาร์ทแต่ถ้าใครอยากเล่นทุกอันนะก็ซื้อพาร์ทดีกว่าแต่ส่วนตัวไม่แนะนำนะเพราะว่าเครื่องเล่นไม่ได้หวาดเสียวไม่ได้คุ้มค่าในการซื้อพาร์ทเลยบอกเลยว่าส่วนตัวสู้ของที่ยาจางประเทศเวียดนามไม่ได้เลยอันนั้นสนุกกว่ามากแล้วก็ถูกกว่าเยอะด้วยแต่ถ้าใครชอบแบบเป็นสาวก Disney อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ แล้วแต่คนละกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะฮะเดี๋ยวพลุขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวจะใส่คลิปไว้ให้ดูท้ายวิดีโอนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
Up and hit the road, searching high and low. Never can tell, you never really know. Running out of breath, need you to pull me up.